อ่าวันนี้จะไปไหนดีนะ ไปที่เก่าไหมที่ที่สัปดาห์ก่อน อี พี เก้าไหม เพราะว่าวันนั้นยังเดินไม่ทั่ว ฝนมาตกไงจำได้ไหมเดินไปได้นิดเดียว วันนี้เราจะตามรอยพี่เกี้ยไปจนถึงสุดทางเลย มาดูนะ ไปด้วยกัน ตามรอยพี่เกี้ย วันนี้เราจะเข้ามาทางข้างด้านในตลาดเลย อืม เอาละอันนี้ก็คือลอดช่อง ลอดช่องที่พี่เกี้ยเข้ามากิน แต่จริงๆมันมีอีกหลายร้านเลยนะ น่ากินมากๆ ทุกอย่างน่ากินหมดเลย อืม นี่สั่งสามแก้ว ร้านวุ้นน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย ดูดูมีวุ้น เลยจากร้านไอ้ลอดช่องสายลุงมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นวุ้นเป็ด ราคาตัวละเท่าไหร่คะ ตัวละสิบบาท ถ้าเป็นตัวเล็กๆในกล่อง แต่ไอ้ที่ตัวที่นอนๆตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวเท่าไหร่ อ๋อ ตัวละสามสิบสองตัวห้าสิบนะไอ้ที่นอนในกล่อง เออโอเคเขาทำน่ารักดีที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ ดูหน้าแม่ค้าสักเล็กน้อย อ่า ลูกชิ้นหมูไง ร้านนี้ลูกชิ้นหมูอีกร้านหนึ่งลูกกำลังต่อคิวซื้ออยู่ ลวกเองเลย ใหม่ๆ ขายราคาเดียวสามห้าบาท เขาบอกเขาขายราคาเดียวสามห้าบาท ลองดูปลาตะเพียนมั้งโอ้ ภาพไม่ค่อยชัด ถ้าตัวใหญ่ก็ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ ถ้าถาดกำมังลุ้นก็ตัวละร้อยเดียว เป็นปลาตะเพียนลายอ่าก้างเขาบอกเขาต้มตั้งแต่วันพฤหัส วันนี้วันอาทิตย์แล้วยุ่ยเลย แม่ค้าเขาบอกว่าต้มตั้งแต่วันพฤหัสจริงขนมไทยร้านนี้ก็น่ากินมากๆเลยนะ ดูมันขนมไทยยี่สิบบาทเอง
ค่ะยี่สิบบาททุกอย่างเลยค่ะพี่
ยี่สิบบาทเองทุกอย่างเลย เนี่ย ดูมันมันวาบเลย
มะพร้าวอ่อนมาก
ใส่มะพร้าวอ่อนมันวาบเลย รวมทั้งมีขนมถั่วแปบด้วยอ่ะ ขนมตาลนะคะ น่ากินมาก น่ากิน
อร่อยด้วยค่ะคุณพี่
ไอ้นี่ ขนมสโหนใช่ไหมคะ
ขนม
มัน แล้วก็ขนมไอ้
ต้มค่ะ
ขนมต้ม
มีขนมกล้วยขนมฟักทองขนมใส่ไส้ค่ะพี่
โอ้ โอ้ยอร่อย ดูน่าน่าทานมาก ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ทำเองขายเองค่ะ
โอเคค่ะ ขนมเบื้องเจ้านี้ก็น่าทานนะ ชุดเล็กห้าสิบ ชุดใหญ่หนึ่งร้อย ดูน่าทานมาก อืม ขนมเบื้อง นี่ร้านไส้กรอกไส้อั่วนี่ขายดีมากเลย ขายไม้ละยี่สิบบาท โอ้โห คนยืนต่อแถวคิวยาวจริงๆ น่าจะอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ดูดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ น่ากินไหมอืม ร้านนี้ก็น่านั่งดีข้างในก็จะเป็น ห้องแอร์กับห้องข้างนอกธรรมชาติ มีอาหารตามสั่งด้านในนะคะ อาหารอาหารเยอะอยู่เหมือนกัน มีทั้งกาแฟ แล้วก็มีเครื่องดื่มมากมายเลย ดีตรงที่ว่ามันห้องมันติดแอร์ข้างใน นี่ออกมานั่งถ่าย เมื่อกี้ทานอยู่ข้างในอยู่ค่ะ ข้างๆทางเขาก็มีร้านอาหารให้นั่งหลายร้านเลยนะคะ ลองมาเลือกดูนะ มีทั้งร้านส้มตำ มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยว เยอะแยะมากมาย หาดูกระเป๋าน่ารัก ที่ติดผม กิ๊บติดผม โอ้ยมันน่ารักไปหมดเลยเนี่ย เห็นปะเมื่อกี้ลูกสาวซื้อทั้ง นี่ไอตัวไดโนเสาร์ก็มี ตัวไดโนเสาร์รัดผมพวงกุญแจ อ้าวดู พ่อบอกว่าขี้เกียจขับรถมาแล้ว นี่ยางรัดผมเส้นละยี่สิบบาท ยี่ห้า เนี่ยที่คาดผม
ฝนตกก็ไม่เปียก
ดูดู แม่ค้าเขารัดผมด้วยไดโนเสาร์ให้เป็นตัวอย่าง อ่า ไหนหนูจะเอาอะไรกระเป๋าตังค์เหรอ ต้องดูดู มีหลายแบบไปไหมตรงนี้คนเยอะดี โอ้โห นี่ตลาดไปตลาดข้ามไปจากตลาดเก่ามาสู่ตลาดใหม่นะคะ เอ๊ะเสื้อผ้าก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกง ราคาไม่แพงนะคะ มีเสื้อลายมิกกี้เมาส์ด้วย มิกกี้เมาส์ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย อ๋อ ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด็กเจ็ดสิบนะคะ เฮ้ย น่ารักทั้งนั้นเลย เสื้อก็ขายแอร์เห็นไหม อันนี้ก็เป็นของเด็ก ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง ดูเสื้อไอ้ทหารเรือนี่ก็น่ารักนะ ลายนี้ก็น่ารัก ประมาณร้อยหนึ่งทั้งนั้นเลย ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด็กเจ็ดสิบ โอ้ น่ารัก นี่ห่อหมกเขาบอกว่าเขาขายมากี่ปีนะ
สามค่ะ
สิบสามปีแล้วนี่
ห่อหมกปลากายนะจ๊ะร้านอิสลาม
อ่า ชื่อร้านอะไรนะคะ
อ่าคุณนัทร้านคุณนัทจ้ะอยู่ตรงหน้าอบต
เนี่ยดู อยู่ตรงหน้าอบตดูหน้าแม่ค้าไว้ก็แล้วกัน
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นดู
<laughs> ชุดว่ายน้ำไหมล่ะ มีทุกไซส์เลย เออ นี่ ไซส์อ้วนไซส์ใหญ่มีทั้งนั้นเลย อ่า มาซื้อลาย ชุดนอนร้อยห้าเก้า นี่ลายมีผู้ใช่แล้ว ใช่แล้ว อันนี้เขาชอบลายมีผู้เขาบอกไว้ โอเค ร้านกระเป๋า น่ารักอ่ะ
อันนี้น่ารัก
ใบละร้อยกว่าบาทเนาะ แต่ถ้าใบใหญ่หน่อยอย่างนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบ สองร้อย
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ มีสายสะพายยาวด้วยค่ะ
เอามีสายสั้นสายยาว อ่า แล้วจะมีกระเป๋าแบบนี้อีก อย่างนี้ก็ใบละสองร้อยเก้าสิบ แต่คิดว่าน่าจะต่อได้ อ่า กระเป๋าเขาถูกนะ อ่า ไม่แพง ไม่แพง น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย
มีอันเดียว
นี่ หรือชอบแบบไหน มันมันเล็กนิดนึงนะอ่าแต่ก็ก็ได้อยู่ถ้าจะเอา แม่มาลูกตามแม่มาขอบคุณค่ะข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะ ตามมาค่ะ แล้วก็มีมุมต้นไม้ราคาไม่แพงเลย ราคาไม่แพง ต้นไม้ก็เยอะนะ ราคาไม่แพง นี่ไอ้ต้นเดฟห้อยๆนี่ก็น่ารักนะเนี่ย แต่ภาพมันมองไม่ชัด เออ ต้นใกล้ๆนี่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นตลาดต้นไม้อยู่ด้านข้าง
ค่ะ แล้วเราก็จะปิดวอล์กตรงตลาดต้นไม้นี้นะคะ
ลองเข้ามาดูอ่า
โอกาสหลังนะคะ โอกาสหน้าเจอกันค่ะ